แก่แล้ว แก่แล้วก็ยังมีตัวยามากมาย แลมคอเตอร์ มันมีผักโขมแดงด้วยนะ เอา ผักโขมแดงหายไปไหนหมด นั่นไง ผักโขมแดงก็ยังมีอยู่ ที่จะเดินข้ามสะพานนู้นนะคะ สะพานนู้น ที่มองไปเห็นรถนั่นน่ะ ข้ามไปฝั่งบรุกลินแล้วก็เดินเรื่อยไป ใช้เวลาเดินประมาณ สี่สิบห้า นาที ก็จะไปถึงดงผักโขมที่ป้าลงคลิปน่ะ แต่ไม่รู้ว่าเขาถอนทิ้งหรือยัง ถ้าเขายังไม่ถอนทิ้งมันก็แก่แล้วค่ะ แต่สิ่งนั้นที่ดงผักโขมที่ป้าสนใจนั้นคือ ต้นมะกล่องข้าว อยากจะไปหักมาต้มน้ำดื่ม แต่มันไม่มีประโยชน์หรอกค่ะ ถ้าต้มดื่มเพียงครั้งเดียวสองครั้ง มันจะต้องต้มดื่มติดต่อกัน สิบห้า วัน สำหรับคนที่มีน้ำตาลในเลือดสูง อย่างป้าเนี่ย ป้ายังไม่ ไม่มีเบาหวาน แต่ป้าจะต้องดูแลอาหารการกินของตัวเอง โอ้ย อยากมาทักทายดูสิ เขาอยากมาทักทาย ใช้เวลา สี่สิบห้า นาที เหนื่อย <laughs> ป้าก็เลยไม่ไป ดูต้นนี้ว่ายังสวย โอ้โห ไม่สวย อ๋อ ยังสวยอยู่ นี่ เนี่ยค่ะ ยังสวยอยู่ นี่ ต้นนี้ก็อร่อยหน่อยๆ อร่อยนิดๆ แต่สวย ไหนลองชิมอีกทีสิ อืม อืม หวาน อร่อยค่ะ นั่นน่ะ ดูสิ ดูสี โอ้ ยังสวยอยู่ กิ่งนี้บ้าง นี่ กิ่งนี้ เชื่อไหม พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ร่วงเนี่ยค่ะ ร่วงแน่นอน อยากจะเก็บ เก็บโยนใส่ปากเลย อ๋อ วันนี้อากาศอุ่น อุ่นขึ้นกว่าเมื่อวานนะ ลูกไม้เนี่ยจะ <coughs> จะสุก นี่ ใส่ปากไปเลย อืม อืม อร่อยค่ะ ต้นนั้นก็อร่อยแต่มีกิ่งเดียวที่ติดพื้น โอ้โห พรุ่งนี้มันจะแหว่งมันจะไม่เต็มช่อแบบนี้ โอ้ สวย ไหนลองดูจุดนี้สิ เนี่ย เมื่อกี้มองเห็นลูกใหญ่ ลูกโตดูสิดูดูตรงจุดนี้ เนี่ยค่ะ สีเขาน่ะ เก็บอีกกำมือหนึ่ง กำมือหนึ่ง มีประโยชน์มากเลยค่ะ มี อืม มีประโยชน์ต่อร่างกายอ่ะ อยากป้าอยากจะทำแยมแต่ไม่มีเวลา เก็บไปก็คง ตั้งใจจะทำแต่พอเก็บไปพอถึงอพาร์ตเมนต์เอาละ ไม่มีเวลาซะแล้วค่ะ ก็เท่ากับเก็บไปทิ้ง นี่อีกกำที่สอง อืม อืม อร่อย อร่อยจริงๆ โอ้ ดูช่อนั้น เนี่ยค่ะ สีสวย อีกกำหนึ่ง <laughs> นี่ตรงจุดเนี้ย แต่ถ้าหากถามว่า อร่อยมากมากไหม ไม่มากมากค่ะ ไม่มากมากเลย แต่มันพอที่จะกินได้ นู่น สามลูกนั้น